สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่ที่อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วครับ เขาฉกรรจ์นะครับจริงๆแล้ว หลายคนเข้าใจว่าเป็นชื่อเรียกอำเภอเท่านั้นนะครับแต่ในความเป็นจริง เป็นภูเขาจริงๆนะครับ เขาฉกรรจ์คือภูเขาภูเขาทางด้านซ้ายนะครับ เป็นเขาหินปูนนะครับเหมือนกับเขาตะปูที่อยู่ที่ภาคใต้นะครับ อารมณ์ยังไงก็อย่างนั้นนะครับเหมือนที่ เขื่อนรัชประภาด้วยนะครับที่สุราษฎร์ธานี เขาศกใช่ไหมครับที่รู้จักกัน กุ้ยหลินเมืองไทยครับ เหมือนกันยังไงครับเหมือนกันตรงที่เป็นเขาหินปูน ซึ่งเป็นลักษณะเป็นหน้าผานะครับเป็นสีคล้ายๆปูนซีเมนต์นะครับเป็นแท่งออกมาแบบนั้นนะครับ แล้วทำไมถึงมาโผล่อยู่สระแก้ว อันนี้ก็ไม่ทราบที่มาที่ไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเป็น เขาหินปูนแหล่งใหญ่เลยนะครับก็น่าจะเป็นอยู่ที่ภาคใต้นะครับที่พังงาสตูลทางโน้นนะครับ กระบี่พังงานะครับไม่ใช่สตูลนะกระบี่พังงา ระนาบนั้นนะครับ แถบๆใกล้ๆภูเก็ตนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะ ฝังอยู่ในทะเลนะครับทำให้โผล่ ตรงกลางขึ้นมาหรือว่าโผล่ตรง ยอดเขาขึ้นมาโชว์ตัวนะครับ หรือไม่ก็อยู่ตรง เขาศกสุราษฎร์ธานีนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ พอดีถ่ายจากหน้ารถนะครับเป็นกล้องนะเป็นมือถือนะครับ ก็เลย แหงนขึ้นไม่ถนัดนะครับ ถ้าเป็นคลิปสั้นนะครับแล้วก็ คลิปยาวก่อนหน้านี้ราวๆหนึ่งสัปดาห์ประมาณวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นตัว ภูเขานะครับ ภูเขาหินปูนสองสามแท่งใหญ่ๆเลยนะครับ เห็นกันจะๆเลยคาตาเลยครับ ย้อนดูได้เลยนะครับ เป็นคลิปเขาฉกรรจ์ฉันรักเธอมั้งครับชื่อประมาณนี้แหละ นั่นนะครับทาง นะครับ อันนี้ถ่ายตรงริม กระจกหน้าต่างด้านคนขับนะครับ ดูได้นิดหน่อย คลิปนี้จะพา ไปตามถนนซึ่งเป็น ถนนเลียบเลาะนะครับ ไปกับ เขาหินปูน หรือเขาฉกรรจ์นี่นะครับ ที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเลยมาแล้ว ตอนนี้เราออกทางซ้ายฉีกออกซ้ายนะครับ ไม่ได้ย้อนกลับทางเดิมซะทีเดียว ทางนี้ไปไหนครับ ทางนี้จะไปทะลุกับสถานที่ราชการต่างๆ เช่นโรงพยาบาลเขาฉกรรจ์นะครับ โรงพยาบาลอำเภอเขาฉกรรจ์นะครับ ไปทางนี้ เดี๋ยวก็จะมีถนนตัดขวางอยู่นะครับ ซึ่งเราก็จะเลี้ยวซ้ายไปตามถนน ซึ่งจะเจอกับโรงพยาบาลอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ จะให้ดูประมาณว่าอุโมงค์ต้นไม้ ถ้ามาหน้าฝนนะครับ ที่เขียวขจีก็จะเห็นยอดไม้โน้มหากันมากกว่านี้นะครับ แต่ว่านี่เป็นหน้าหน้าหนาวจะเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ ใบไม้ก็ร่วงโรยทำให้ภาพของอุโมงค์ต้นไม้ไม่เด่นชัดมากนักนะครับ แต่ก็พอจะเห็นเค้าลางอยู่นะครับ สวยอีกแบบหนึ่งครับ สวยคนละแบบ คนละสีสันกันนะครับ จะเป็นสีส้มสีน้ำตาลสีเหลือง สีแดงมากกว่านะครับ ยิ่งเป็นช่วงตะวันจะตกแล้วด้วยนะครับ ก็เนี่ยนะครับ เป็นเหลืองเป็นส้มไปหมดเลย ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามครับ ถ้าผ่านมาทางสระแก้วนะครับ โดยเฉพาะเส้น สามหนึ่งเจ็ด นะครับ สระแก้วจันทบุรีนะครับ ก็จะผ่านอำเภอเขาฉกรรจ์ครับ ผ่านภูเขาลูกนี้แหละ สองสามลูกนะครับที่ตั้งอยู่เมื่อสักครู่นี้แหละนะครับ สามารถแวะเข้ามาตามทางนี้ได้เลยนะครับ ขับเข้ามายังไงก็เจอครับ เป็นแบบนี้เลยตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับ ซึ่งต้นคลิปนั้นเริ่มมาจากถนนใหญ่ สามหนึ่งเจ็ด นะครับ ฉะนั้นขับยังไงก็เจอแบบนี้แน่นอนนะครับ แต่กระซิบหน่อยหนึ่งว่าช่วงนี้ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะ เพราะเป็นการขยายถนน สามหนึ่งเจ็ด ผ่ากลางอำเภอเลยนะครับ ผ่ากลางอำเภอเข้ามาเลย แน่นอนว่าทางคู่ขนานฟุตบาทต่างๆ ยังไม่เสร็จนะครับ ถูกรื้อออกหมดนะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังอาจจะไม่สะดวกมากนักนะครับ แต่ถ้าได้มาเที่ยวมาถ่ายรูปเช็คอินร้านกาแฟต่างๆ รับรองครับ หายเหนื่อยแน่นอนครับทางขวานะครับ โรงพยาบาลเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วครับ